สุขสันต์วันคริสต์มาสอีฟค่ะ ปีนี้น้องลิซ่าของเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าต้องรอติดตาม คลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะ พูดถึงการแสดง TYGO นะคะ ล่าสุดมีการรายงานคำว่าคุณ ryeoun นักแสดงชาวเกาหลีดาวรุ่งมาแรง ล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าจะเป็นหนึ่งในนักแสดงของ TYGO นั่นเองนะคะ ร่วมกับดอนลีลิซ่าและก็อีจินอุกค่ะ ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักโดยได้รับบทสำคัญในซีรีส์เรื่อง Weak Hero Class 2 มาแล้วนั่นเองต้อนรับพี่ๆนักแสดงทุกท่านนะคะ แล้วก็พวกเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปว่าใครเป็นใครบ้างนะเรียกได้ว่าน่าจะมีหลายคนค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะมีแต่พี่ๆผู้ชายนะคะ เพราะว่าเป็นหนังแอคชั่นจริงๆ ตอนนี้ของเราจะมีเพื่อนเป็นนักแสดงชาย stunt ผู้ชายเยอะมากๆเลยนะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นข่าวลือนะคะบิลบอร์ดเนี่ยล่าสุดเขาได้รายงานว่า BLACKPINK ซึ่งเพิ่งเริ่มต้นทัวร์คอนเสิร์ต Deadline World Tour ทั่วโลกนะคะ ยังได้ประกาศกำหนดการ comeback ในเดือนมกราคมอีกด้วยอันนี้มันจะเชื่อได้หรือไม่นะก็ต้องรอติดตามค่ะทุกคน ต่อมาค่ะ V Magazine นะคะเขาได้มีการอัปเดตน้องลิซ่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายนิตยสารขึ้นปกของเขานั่นเองนะแสนสวยเลยอะยังไงคะเนี่ยสิ้นปีนี้หรือว่าปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์เล่มใหม่หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามค่ะ ซึ่งก็จะมีการรวมหน้าปกของเซเลบมากมายนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นของน้องลิซ่าของเรา ซึ่งโพสที่เขาโพสเอาไว้ก็จะมีเรียนากรานเดน้องลิซ่าคุณบิลลี่ไอลิชคุณไทล่านะคะไม่โดจาแคทนั่นเองตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเสื้อ merch Alter Ego ของน้องลิซ่านะคะ สวยมากๆ เอาล่ะ น้องลิซ่าจะมีโมเมนต์คริสต์มาสให้เราหรือเปล่านะคะแม่ๆต้องรอติดตาม ช่วงนี้ก็สามารถ stream เพลงให้กับน้องลิซ่าได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าในการถ่าย TYGO นะเพื่อนๆจะได้รับชมกันเร็วๆนี้ค่ะ